วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นกรรมการตัดสินในงานการแข่งขันการประกวดการทำอาหาร Halal Food Contest รอมฎอน 1446 ที่โรงแรมปาร์ควิวนะครับ บอกได้เลยว่าตัดสินใจยากมาก เนื่องจากทุกทีมนั้นอร่อยจริงๆ นะครับ การประกวดทำอาหารประจำถิ่น เมนูวันนี้ก็คือเมนูข้าวหมกไก่ ซุปเนื้อ โดยทีมมวลชนจากหน่วยที่ขึ้นตรงกับศูนย์สันติวิธีนะครับ
ถ้าเป็นข้าวบริยานีเนี่ย ผมคิดว่าส่วนตัวของผมชอบกินกับปลา รสชาติเยอะๆ ละมุน
นี่กรรมการกำลังถกเถียงเรื่องคะแนน บอกว่าการตัดสินนั้นค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่ามันมีความใกล้เคียงอยู่ในความอร่อย
น่าจะได้ น่าจะให้ใครที่หนึ่ง
นี่ได้เชฟฟาน เชฟที่ชนะการประกวดเชฟกรุงเทพ แล้วก็อาจารย์รุษฎีนะครับ เป็นรอง กอจ. ยะลานะครับ ครับ แล้วก็บางคนหนึ่ง
ครับ ผมพันเอกวิสิทธิ์ ลอยเกตครับ ก็พอดีที่บ้านทำกับข้าว ทำข้าวหมกกันอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังถกกันเรื่องคะแนนนะครับ เพราะว่ามันจะมีความสูสีกันอยู่ สูสีกันอยู่ แต่ก็รู้สึกว่ามีความเอกฉันท์นะครับ
คือเอกฉันท์ครับ
คือทุกทีมน่ะได้รับความยุติธรรมนะครับ ยุติธรรมแน่นอนนะครับ เนี่ย กรรมการอิสระมาเอง เป็นเจตนาตุ้ม โอเค โอเค โอเคครับ
มันเข้ากันมาก ถ้ากินข้าวอย่างเดียวมันออกหวาน เวลากินกับซุปพร้อมกับน้ำจิ้ม มันเข้ากัน ใช่ครับ แต่มันอร่อยน้อยกว่าทีมที่สาม ทีมที่สามเพราะว่าผมให้ที่หนึ่งเพราะว่าข้าวบริยานีที่เหมาะสมกับ
ข้าวหมกทีมที่ 5 อยู่ไหนครับ ละหมาดอยู่ครับ ละหมาดอยู่นะครับ
อ๋อ ไอ้ของนี้ของ
ซุปอยู่ไหมครับ ซุปทีมที่ 3 อยู่ไหมครับ
ซุปของกะเลย
อ๋อ ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้ด้วย ยังไม่รู้ตัวเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราคุยกับเขาดีกว่าว่าเขามาจากไหน